มึงไม่รับผิดชอบมึงก็
อะไรอย่ามาจับผม อย่ามาโดนตัวผม
เออเดี๋ยวคุณ
อย่ามาโดนตัวผม
มา
จะจับผมข้อหาอะไรอ้าวแจ้งแจ้งข้อกล่าวหามาผมผิดอะไร
ขับรถ
อะไรนะ
ขับรถโดยประมาทไง
ขับรถโดยประมาทผมประมาทใช่ไหม
อืม
จะจับผมขังคุก
เอามันขังได้ไหมเราลูก
อ้าวแล้วจับผมขังข้อหา
ก็ขับรถโดยประมาทไง
อ่าก็ได้
เออ
คุณคุณเป็นตำรวจใช่ไหม
ใช่
อ่าดีเลย อ่า
แต่ว่าแต่ว่า คุณไม่รับผิดชอบ
ผมเรียกประกันแล้วทำไมคุณไม่เรียกประกันลุงแล้วลุงจะมาหาเรื่องผมทำไม
ผมไม่ได้หาเรื่องคุณ
แล้วแล้วลุงไม่เรียกประกันอ่ะคุณจะจับผมใช่ไหม
ก็ ก็เรียกประกันคุณไง
ผมเรียกแล้วแล้วประกันของคุณนะลุง
เอามัน
ผมมาทางตรงแต่ลุงออกจากซอยลุงบอกผมผิดลุงบอกลุงเป็นตำรวจอ้าว
อ้าว
ถ้าคุณเป็นตำรวจคุณขับรถชนคนก็ต้องคุณถูกใช่ไหม
ไม่ใช่คุณไม่ดูแล
ไม่ดูแลไม่ดูแลแล้วผมเรียกประกันแล้ว ผมโทรเรียกประกันแล้วแต่ลุงไม่เรียกประกัน แล้วลุงก็พูดลิ้นพันเนี่ยลุงเมาหรือเปล่า
โอ้โห
ประกันมาแล้วเพื่อน
บ้านผมเป็นสำนักงานทนายความ
ททีนี้เรา อ่าเขาบอกเขามีสำนักงานทนายความ ดูท่าเดินซะก่อน เดินยังไม่ตรงเลยครับผมไม่อยากจะเถียงกับคนเมาแล้วเขายิ่งเป็นตำรวจด้วยเขายิ่งรู้ข้อกฎหมายดีว่าเมาแล้วขับ น่ะดูอ่ะดูเองน่ะอ่ะ เนี่ยสภาพอย่างเงี้ยขับรถมาได้ยังไง เนี่ยดูเดิน โห อยู่หน้าโรงพักคลองด่านเลยเพื่อน กลิ่นเหล้าหึงเลยอ่ะ